สินขานี่อยากว่าค้องจีนร้ายเน,นาะในคณาบสบายดีและสวัสดีกันเบิร์ตสุกุสุสคนตอนนี้เราอยู่ที่หวยหงที่พาทุกคนเราเที่ยววันนี้พาทุกคนไป ไปเบิ่งหล้ยอย่างเนอะในเขตนี่มาเบิ่งเขตบ้านไว้วงการไม่ใช่ทุกคนอันนี้บรรยากาศของวันเสาร์โอ้อยู่นี่ก็ม Sport กกกีบีทีสปอร์ตทุกคนคื่อว่าบีทีสปอร์ตนี่เปิดห้ายสาขาในนครหลวง วันนี้ว่าสิาพาทุกคนไปทีคาเฟ่รถไฟเนาะอยู่ทีหยอยพงโอ้โหว่าอยู่จุดใดเนะทั้งสายให้มันเป็นสามแยกหลัดไปสู่ ที่เนียกราไปสู่ไปสายกับเับไปสู่ห้องหมอแม่และเด็กไปควัวนี่การออกียาพูโบว้วยห้องนี่กับบริมาเดินือกันเนาะเดินเดมาเท่าไหรสี่ห้าเดือน 我妈天天很胖。能 เขตนีต่ก่อนมันสิมีห่านบันเทิงไล่ให้เกตนี้ทั้ทงหนาเฮ้าสิมีห่านต้นพู่นเนาะต่ก่อนทือว่าดังไล่เจ่านี้คือสีโพบปันใดปัจจุบันเนาะห่านสายมือฮะนี่คือว่าใบรุ่นเต้นแต่ปัจจุบันนี้ตางกลางว่าเงียบ บอ้โหว่าอยู่จุดได้เนาะคาเฟ่รถไฟนี่ตอนนี้ก็ชิคเขาสู่ก้านมิสชซล่ะยังมาเห็นที่นี่มีแบ็คโูแบ็คโฮมยังาคาเฟ่รถไฟก่อน ท่านเห็นคาเฟ่รถไฟกักกกทีถ้าทุกคนไปกินมาลาสายผ่านกันเนาะเห็นอยู่ในเฟซบุ๊กว่าเขตนี้มีมาลาสายพาาสายผ้านนี่ก็เป็นเขตตานมีไส่ลาตบไปเส้นทางดงโดก านอยู่แถวนี้เน,ะนาะหาพเห็นบุฟเฟ่ซ้ายผ่านนี้นินว่าหยิดไก่ไก่แถวนี้ คุณนกษีเี่ยไฟแดงนี่กลับขึ้นกลับขึ้นเขาไปตั้งรับฐวิบกัน คือว่าวัดใหญ่ดีวัดตานมีไส่เดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อน ตาลมีไสก็ะจะเหตุใหญ่ขนาดประตูเป็นใหม่โอ้รักรักวัดตาลมีไสทุกคนโอ,ในอ,อโ้ใหญ่ขนาดขจาเหตุอุโบสตนี่ใหญ่ขนาด ขี่รถออมเนาะออมแล้วก็สิออกไปหา,หานห่านมาละอารอว่าคาเฟร่รถไฟทุกคน 자, 인승 로우 ทุกคนมาเขาแบคโคลทุกคนซปเปอร์มาร์เก็ตใหม่แบคโคลนี่ทุกคนมุงกี่ขี่รถใกลไป <laughs> วัดชิมหามาหลามมองไฟซ้ายผ่านยีบอลเนี้ยครับเดข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนขเขาไปเปิงซูเปอร์มาร์เก็ตแบค็โคกันเนาะเป็นซนะูเปอร์มาร์เก็ตใหม่ที่มาเปิดนะอยู่นี่อีกเนาะกูยัไงขนาดแบค็โค ประตูทางเข้าเป็นมันเป็นเซนเซอร์อน่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของจีนเนาะสินขานี่ยากว่าของจีนลายเนาะ สินคขาจีนเกือบ80%ดสิเปอซ็นเงินชิ้ขาจีนนี่นอยู่นี่ครบเลยทุกอย่างเครื่องกระเป๋าของเกินเขียงอุ้สินคขาอุปโภคบริโภคครบอยูน่นี่ เครื่องดื่มกับแบรนด์จีนโอ้โอ,โอมีเพลงอยางติดเลกกซิตนี้สินค้าที่เป็นของไทยแน่ดีแนนี้เกษตรอยู่วันน,นี้เป็นหนามนี้ใกล้นั้นจะเป็นสินค้ามาจากจีนเนาะเ่ลือลายโอ้โหือว่า ชิมขาจีนเลยชิมขาไทยก็จะเป็นหนามซีวิตเ,เอ็มหลอกเอ็มหล่อยเนาะก็เป็นเครื่องกินเครื่องยังโอ้ือว่าซัพพอร์ตคนจีนขนาดเลยสำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ ขาวแพแพงกันไหมือว่ติดราคาอยู่นี่เลยมีพักมีของกินหมักใหม,ม,ม่ก,มก็มีสินซีพีเป็นสีนขาของซีพีเลย บอเแมนชัสีแบงคลิปนี้เด้อสิคนเป็นเป็นสองคลิปนีไ,ไก่ไจะไปจับของเขาครบเลยลดหน่อยลดทีปครบเลย ันนี้แมนแบ็คโคทุกคนชิ้นขาของแบ็คโคชื่อว่าครบเลยสากกระเพือยันเรือลบเนาะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเครื่องมือสร้างเครื่องเมือเครื่องคั่วครบ ักเสียบเซ็นสามราคากันใหญ่เนาะเขาจะปิดราคานะข้า,ะางพี่ มีแต่ซิลขาจีน12,000จีบเนี้ยข้ากับโบแพงนะก็เพตเครื่องดองอยู่โบแพง่ง8,000ไปลายก็ตัวนี้3,000เป็นแบบย่ำจีนแบบเครื่องโอ้โห นกูหบเลยทุกคนของกินถือว่าเป็นซูปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เนาะแล้วก็เป็นซูปเปอร์มาร์เก็ตเปิดใหม่เจียวกับเจียวขาม้าอ่านกันเนาะชิมาเอาหนแลน้วกาเจียวพาทุกคนไปกินไปเบิ่งห่านมาลาเนาะพาทุกคนเลาะลายเนาะคลิปนี้กับสิพากิน ปั๊บไปไม่ได้ค่นีเนาะเดี๋ยวออกแ่นี้กสิพาทุกคนไปกินมาลามาลาหม้อไฟสายพานเนาะบม่เคยกินจักเถ่อลองมากินบ้างโอ้ขนมเล็กหน่อยกันลลยพันหาพันหาพันสองพัน ห้อากระขอขอสิขามไปหาดแล้วนะบึงกันอยู่คลิปสองทุกคน